สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา test ปลั๊กโหลดนะครับ TNK 2021 ครับ ซีรีส์ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะมา test ว่า ปลั๊กตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติ ระบบตัดนะครับ ไฟตก ไฟเกินนะครับ แล้วก็กระแสแอมป์นะครับ เกินก็ตัดนะครับ ก็ตัวนี้จะตั้งระบบตัด ไฟตกอยู่ที่180 175นะครับ 175 โวลต์นะครับ
กระแส
กระแสอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับ แล้วก็ไฟเกินอยู่ที่ 250 นะครับ ตอนนี้เราจะมา test นะครับด้วยเครื่องวัดแรงดันนะครับ ดันไฟนะครับ ตัวนี้ จะ test ที่ ไฟตกก่อนนะครับ ว่าระบบจะตัดการทำงานหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ไฟตกอยู่170 74นะครับ ไฟตัด เบรกเกอร์ได้ตัดไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ไฟทำงานปกติแล้วนะครับ ไฟมาที่185นะครับ ไฟตู้เชื่อมก็ติดตามปกตินะครับนี้นะครับ ไฟตกอยู่ที่270 177นะครับ ก็ไฟก็ตัดแล้วนะครับ ตู้เชื่อมก็ไม่ติดแล้วครับ ตอนนี้ นะครับ ไฟมาตามปกตินะครับ ต่อไปเราจะเทสที่ไฟเกินนะครับ ว่าระบบจะตัดหรือเปล่านะครับ ไฟเกินนะครับ ตอนนี้250นะครับ ระบบได้ทำการตัดแล้วนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ติดนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไฟก็กลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ ตามที่เราตั้งไว้นะครับ อยู่ที่226นะครับ ก็เครื่องเชื่อมก็มาได้ตามปกตินะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาเทสกระแสบ้างนะครับ ตอนนี้ ใช้เครื่องเชื่อมนะครับ อินเวอร์เตอร์ในการ ทดสอบกระแสแอมป์นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เราตั้งไว้ที่ 40 แอมป์นะครับให้มันตัด คอยดูว่าเครื่องเชื่อมตัวนี้ กินกระแสกี่แอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เครื่องเชื่อมกินกระแสที่ 41 แอมป์นะครับ เครื่องตัดทำงานทันทีนะครับ ตอนนี้ทำงานอัตโนมัติแล้ว เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับ โอเคนะครับระบบตัดของเราก็ทำงานได้ ทำได้ดีนะครับ ทั้งแรงดันตกแรงดันเกินและก็กระแสเกินเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองดูกระแสอีกรอบนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ตัดเรียบร้อย ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับหน่วงเวลาประมาณ5วินะเครื่องทำงานเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งรายละเอียด ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น USB นะครับ เดี๋ยวเรามา เทส USB ให้ชมนะครับ เรามาดูนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็จะมีรูเสียบให้2รูนะครับ กระแสเรารับได้ 2.1 แอมป์นะครับชาร์จเต็มไว นะครับ ครับแล้วก็สนใจก็ ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ